แกะกล้วยพี่น้อง กล้วย กล้วย อบกล้วย อบกล้วย เรามาอบกล้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ กล้วย มา กล้วย กล้วย ทำอะไรจะได้กล้วยกล้วย นี่ กล้วยนะคะพี่น้อง ทำอะไรก็ขอให้ค้าขายกล้วยกล้วย อบนะฮะ อบ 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 แกะกล้วย เราจะแกะกล้วยกันนะคะพี่น้อง นี่ หมดยัง เอาหมดหวีเลย หมดหวีก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเจ๊หงส์ดี โอ้ เราแกะกล้วยแล้วก็พี่น้อง แกะกล้วยเข้าปากช้าง นี่ไง เสร็จแล้วนะคะ แกะกล้วย แกะกล้วยแล้วก็เราก็จะเอาอบไข่ต้มแล้วนะคะ กินกับไข่ต้ม แล้วก็น้ำพริกอ่องนะคะ เช้านี้ นี่ลงหม้ออบแล้ว ลงหม้ออบแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อบสักให้มันสวยๆ นี่นะคะ กล้วย กินกล้วยอบกันนะคะ แล้วเราก็จะปิดแล้วนะคะ ปิด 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 ใช้ไฟ ก็อบเลยนะคะ ก็จะสวยงามอย่างนี้ สวยงามอย่างนี้นะคะพี่น้อง แล้วเราก็อบ กินกล้วย สุขภาพแข็งแรงดิ โปรดรอสักครู่นะคะ น้ำพริกอ่อง กินข้าวด้วยกันนะคะพี่น้อง กระติบข้าวเจ๊หง กระติบข้าว น้ำมะนาว จะทำน้ำจิ้มให้ อร่อยอร่อย บ้านๆนี่ อยู่ในกรุงแท้ๆ ยังกินบ้านๆ เด้ พี่น้องเอ้ย เป็นไง เป็นไง อยู่ในกรุงก็บ้านได้เด้ เดือดใหญ่เลย ฟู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  หอมฉุยเลยตอนนี้นะคะ ทำอะไรก็ขอให้กุ้ยกุ้ย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะมาชมคลิปให้เจ๊หงนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊หงด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ไว้เจอกันที่ลานองค์ปู่ดิ สกลนครนะคะ ใกล้สุกแล้ว ใกล้สุกแล้ว พี่น้อง ใกล้สุกแล้ว เร็ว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  หิวหิว แดงแล้ว เริ่มแดงแล้ว เริ่มสีสวยแล้วนะคะ เป็นไง เป็นไง แดนแดนแดน เรามากินกล้วยอบกัน กล้วยน้ำว้านะคะ กินแล้วมีประโยชน์ กล้วยน้ำว้ามีประโยชน์ แดนแดนแดน อันนี้เจ๊หงมันฟักทองดิ เม็ดฟักทอง เอาไปทำเชียด้วย เม็ดฟักทองเหลืองแล้ว สวยดิ กล้วยต่อกล้วย ทำอะไรจะได้กล้วย กล้วย นี่เริ่มเหลืองแล้วนะพี่น้อง กล้วยอบของเจ๊หง อบอยู่นะคะพี่น้อง ใกล้กินแล้ว กลับแล้วนะคะ กลับไปไม่กลับ ต้องกลับนะคะ ถึงจะสุกทั่ว ที่จริงประมาณนี้ก็ทานได้ แต่เจ๊หงชอบเหลืองๆ หน่อยนะคะ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณนะคะที่ติดตาม กล้วยมีประโยชน์นะ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า เอามาอบ เอามาอบ กล้วยอบน้ำผึ้ง กล้วยที่เขาทุบอะ เขาเรียกกล้วยอะไร กล้วยทุบ มาราดด้วยกะทิ เจ๊หงไม่ชอบหวานนะคะ เอาธรรมชาตินี่แหละ แสนอร่อย แสนอร่อยนะคะ ขอบคุณนะคะพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ค่ะ ไลฟ์นี้ขออนุญาตลงก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขออนุญาตค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ